ส่งเริ่มต้นที่สิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้เลยนะครับ รวยทรัพย์สีทอง ต้นละร้อยเองอะ
พวกนี้มันจะอยู่
เมคานะครับแปดสิบบาท
ได้ไม่นาน
โอ้โหไม่ถึงห้าสิบอ่ะต้นนี้ยี่สิบสามสิบดูเนี่ยผมเอาสองต้นเนี้ยต้นละห้าสิบบาทเอง ร้อยเดียว ตัวสนใหม่ส่งแปดสิบ ตกลงต้นละสองร้อยอย่างสวย สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ
พบกับพี่ชัชพี่น้ำอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับอาทิตย์นี้เราพามาที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดต้นไม้ซอยวัดพระเงินค่ะ
ยูทูบเบอร์มาถ่ายหลายที่ไหนหลายคนแล้วเพราะว่าที่นี่เริ่มต้นส่งต้นไม้ราคาแพงๆเริ่มต้นส่งอยู่ที่ห้าบาทสิบบาท
ห้าบาท เออห้าบาทสิบบาท ก็แล้วแต่ต้นน่ะเนอะถ้าต้นเล็กๆก็จะเริ่มต้นห้าบาท เป็นต้นไม้ที่แบบว่าหลากหลายสายพันธุ์
โอเค หายากด้วย
ใช
หาง่ายก็มี
่ อ่า แล้วต้นไม้ที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นเราก็จะมาเห็นในคลิปนี้เลย เดี๋ยวตามไปดูกันว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง
อ่า
สายพันธุ์แปลกๆอ่าดินกับปุ๋ยใช่ค่ะ
เพราะเราต้องมาซื้อดินซื้อปุ๋ย ครับผมเดี๋ยวเราหาซื้อต้นไม้ด้วยว่าเราจะได้ต้นไม้อะไรไป ครับเราก็ลงมาละที่นี่จะเป็นแหล่งขายส่งต้นไม้ที่แบบว่าราคาส่งเริ่มต้นที่สิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้เลยนะครับ นะจะมีหลายพันหลายสายพันธุ์ ดูอันนี้ร้อยหนึ่ง กวักดำ ข้างในนั้นสี่สิบนะครับ ไปดูข้างในหน่อย หาต้นอะไรพี่น้ำ
เราวันนี้เราจะมาซื้อดินกับปุ๋ยไง
รวยทรัพย์สีทอง ต้นละร้อยเองอะ รวยทรัพย์สีทอง
ต้นใหญ่มากเลยนะ
เศรษฐีรวยทรัพย์ ต้นละร้อยห้าสิบนะครับต้นใหญ่ครับเนี่ย สิริมงคลนะครับต้นละห้าร้อย อันนี้ก็สูงประมาณเมตรหนึ่ง เป็นไม้มงคลแบบ เดี๋ยวเราจะเอาไปดูกุมารแดง เฮ้ยกุมารขาว อันนี้ปิดนะครับร้านนี้ อันนี้จะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท เริ่มต้นยี่สิบบาทสิบห้าบาท ยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับอันนี้เป็นอัญมณี นี่ต้นอัญมณีนะ สิบห้าบาทก็อะไรนะ ภูปีกนก นะครับโอ้โหอันนี้สิบบาทยี่สิบบาทเองถูกๆ ตามนั้นเลยนะที่บอกชื่อมัน อันนี้ก็จะเป็น ต้นอะไรวะ โอ้โหเริ่มต้นสามห้าบาท อันนั้นต้นแบ็คอะไรไม่รู้ ห้าสิบบาทร้อยบาทร้อยห้าสิบบาทดูนะครับใครที่ชอบต้นไม้ดูเอา เห็นเลย สวยๆถูกๆอันนี้ชื่อตลาดเต็มว่าอะไรนะตลาดสีชมพู ตลาดสีชมพูชื่อตลาดสีชมพู <laughs> กลัวเรียกผิด ดูนะครับอันนี้ ซอกซอยเยอะนะ พี่น้ำดูปุ๋ยได้นะ ซื้อน้ำอ้อยมา เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะต้นอะไร
เปิด
อ๋ออันนี้ต้นเฟิร์นรัศมีโชตินะครับ อันนี้ต้นละร้อยแปดสิบ เฟิร์นใบมะขามสิบบาทเฟิร์นใบมะขามสิบบาทนะครับ
เฮ้ยสิบบาทจริงเหรอ
นี่ไง เฟิร์นใบมะขามสิบบาทเฟิร์นใบมะขามเหมือนกันต้นใหญ่ขึ้นมาก็จะห้าสิบ อ๋ออันนี้เป็นเฟิร์นเฟิร์นอันดามันอันนี้ร้อยห้าสิบเฟิร์นอันดามัน จะมีต้นใหญ่ต้นละพันกว่านะครับ
อ๋อมีหลายเฟิร์นนะ
เยอะ อันนี้พัดนางชีนะครับสามสิบบาทโอ้ยเริ่มต้นที่สิบบาทเองอะ
ก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับหลากหลายชนิดหลายสายพันธุ์มากใช่แล้วก็
ถูกๆแล้วซื้อปุ๋ยตรงไหนอะ
ราคาไม่แพงเอ้ยเดี๋ยวก็เดินเดินไปเดี๋ยวก็เจอ
อันนี้รักเล่ <laughs> สวยๆเลยเริ่มสิบสองบาทเองอะ
ผีเสื้อสิบสองบาทดาวเรืองสิบบาทค่ะทุกคน
เนี่ยผีเสื้อดาวเรืองสิบบาทเริ่มต้นสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะ
นี่บ้านเราเยอะแยะเลยเนี่ยฤาษีก็สวย
ซื้อที่นี่ไปไม่ใช่เหรอ
ใช่เราก็ซื้อจากที่มา
สิบห้าบาทถูกมากครับ ตลาดต้นไม้วัดพระเงินนะครับตลาดขายส่งต้นไม้วัดพระเงินหรือตลาดสีชมพู อันนี้เป็นหญ้าญี่ปุ่น หญ้าญี่ปุ่นก็ยี่สิบบาท แล้วก็เรือนนอกสิบบาทเห็นไหม
เรือนนอกบ้านเรามีเยอะแยะเศรษฐีเรือนนอกเนี่ย เศรษฐี
ชื่อเศรษฐีเรือนนอกเหรอ
ใช่เศรษฐีเรือนมันมีเรือนนอกกับเรือนในเศรษฐีเรือนแก้วนะเห็นไหม
โอ้โหเริ่มต้นสี่บาท หญ้าหนวดปลาดุก
หญ้าหนวดปลาดุกอ๋อ
รถเยอะนะครับเนี่ยคนมาซื้อต้นไม้เยอะมากเลยแถวนี้ อันนี้จะเป็นอะไรอะ ว่านมหานิยมอ๋อ อันนี้เป็นไม้มงคลเลยว่านมหานิยม โอ้โหเยอะเลยครับ นี่ดีกว่า บาซี่คัมบาซี่คัมอ่ะ บาซี่คัม
อืม พวกนี้มันจะอยู่
เมคานะครับแปดสิบบาท
ได้ไม่นาน
เป็นไม้ดอกอันนี้เป็นไม้ดอก นี่ไม้ดอกนะครับเนี่ย ลาเวนเดอร์เจ็ดสิบบาทเองนะผีเสื้อราตรีเจ็ดสิบบาท แล้วแต่ขนาดต้นด้วยนะแต่นี้สวยนะ
สวยจัง
ซัมเมอร์ห้าสิบบาท เลมอนไทย เบ่าม่วง เทพรัตน์
ขาวม่วงใช่
ขาวม่วงเหรอ
ขาวม่วง
<laughs> น้องงงเลยเบ่าม่วง อันนี้ต้นอะไร อันนี้ พูอะไรนะ
ไม่รู้
ปูลิงเหรอ อันนี้กล้วยไม้อะ อันนี้ของตกแต่งก็มีนะครับสวยๆ หาปุ๋ยป่ะ ตรงนี้ดีกว่า เยอะเลยครับตลาดขายส่งต้นไม้มีทุกชนิดเลยนะครับ เริ่มต้นห้าบาทสิบบาทเองตอนนี้ดาบเศรษฐีร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราเล็งอะไรดีว่ามีดอกอ๋อมีต้นหน้าวัวด้วยต้นหน้าวัวห้าสิบบาทเอง นี่ไงกุมารดำ กุมารดำต้นอะไร กุมารดำต้นใหญ่เดียว
กุมารนู่นไง
คราวแล้วเราเอาสีแดงอ่ะสีดำอย่างงี้ใช่ไหมที่ไปปลูกอ่ะ ตอนนี้เอาที่เอาสีขาวนี่อะไร เอาไหม กุมารดำนะครับนี่กุมารดำนี่กุมารแดง นี่ไม่เอา นี่กุมารดำนะครับตัวนี้ อันนี้กุมารแดงกุมารขาวอะไรเนี่ย เนี่ย กุมารเหมือนกันเหรอพี่อันนี้กุมารอะไร
นั่นเลยครับ
อ๋อ
รับมันแดงด้วยเหรอ
อ๋อ
เลยครับ
อันนี้ต้นเท่าไหร่พี่อันนี้รวยทรัพย์
อันนี้ต้นละ อันนี้ต้นละห้าสิบ
อันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนกันไหม
อันนี้กุมารทอง
อ๋อมีกุมารทองด้วย
อันนี้กุมารทองต้นอะไร
อันนี้ต้นละห้าสิบบาท
เอากุมารทองต้นหนึ่งแล้วก็นี่ต้นหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวพี่หอยหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมเดินเอาไปถ่ายคลิปเล่นไง คือนี่กุมารทองนะครับพี่น้ำเอากุมารทองมาต้นหนึ่งห้าสิบบาทถูกนะ ก็รวยทรัพย์ใช่ไหมพี่ รวยทรัพย์ รวยทรัพย์ห้าสิบบาทกุมารดำก็ห้าสิบบาทใช่ป่ะพี่
เฮ้ยกุมารไม่เอาแล้วเรามีแล้วไง
เออกุมารดำกุมารดำใช่ไหมตัวเนี้ย
ได้นั่นครับนั่นเป็นกุมารเราครับ
เอาละครับเราเอารวยทรัพย์น้ำเลือกรวยทรัพย์เลยเอาใบนี้อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะพี่นะ
เอาอันนี้เอา อ่ะเอาอันนี้
แล้วก็กุมารทองต้นหนึ่ง ไม่มันเป็นมันเป็นกอตัวนี้สวยเออ
อันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ก็ได้
นะครับ
อ่ะ
ส่วนอันนี้ก็เท่าไหร่พี่ อันนี้ไม่แพงเลยใช่ไหม อยู่ที่เท่าไหร่กระถางเท่าไหร่
ที่
โอ้โหไม่ถึงห้าสิบอ่ะต้นนี้ยี่สิบสามสิบ อันนี้หนวดฤาษี หนวดฤาษี โหราคาส่งมันต้องห่วงครับถูกอยู่แล้ว ก็ดูเนี่ยผมเอาสองต้นเนี้ยต้นละห้าสิบบาทเอง
คือต้นไม้ไม่ได้ที่จะปลูกแล้วนะแต่พอมาเห็นแล้วมันอดไม่ได้มันก็ต้องซื้ออ่ะใช่ปะ ไป เดี๋ยวเราจะต้องซื้อไอ้นั่นเดี๋ยวเราไปดูปุ๋ยกับดิน เราจะต้องซื้อดินเพิ่ม
ในซอยก็มีเยอะนะครับ
อืมมันมีหลายซอยมากเลยนะ
แต่เราจะดิ่งไปทางนู้นเลย อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
ฟ้าจ้ะ
เหรอ ต้นเท่าไหร่ครับพวกนี้ ร้อยเดียว รวยล้นฟ้าอ๋อ
ไหน
รวยล้นฟ้า
อุ้ยเอาไปเลยต้นหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง ต้นละร้อยนะ อ่าลองดู
เราจะรวยล้นฟ้า
อันนี้น่าจะเป็นต้นคริสต์มาสเปล่า อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคริสต์มาสเหรอ อ๋อ ต้นคริสต์มาสนะสีแดงๆ โอ้โหเยอะเลยครับ อันนี้เป็น super red super สีแดง กำไลนาคกำไลทอง ยี่สิบบาทเองนะครับเริ่มต้นยี่สิบบาท สำเภาทองเสน่ห์จันทร์ พลอยชมพูนะครับแดงมงคลโอ้โห นี่ต้นไม้มงคลนี่กุมารทอง กุมารทองผมเจอละ ต้นนี้กุมารทอง ก็มาสุดเนี่ยมันจะมีซอกซอยอีก เลี้ยงให้รอดนะต้นนะ เลี้ยงให้รอดนะ
เอ้ยโกศล โอ้ยบ้านเรามีแล้วนี่
ตายหาไปแล้ว
ไม่ตาย
งงเขางามๆนั่นเลยโกศลใหม่ส่งแปดสิบ ตกลงต้นละสองร้อยอย่างสวย
อ่า
ครับ
ย่าน
ปีกหกสิบอันนี้ต้นอะไรครับเนี่ยโป๊ยเซียนเหรอ
ก็เชียน ห้าสิบสอง
อ๋อ สวยๆเลยนะโป๊ยเซียน
อันนั้นอะไรอ่ะ
เป็นว่านลูกไก่
แปลกมากเลย
เคยเห็นไหมว่านลูกไก่เนี่ย ภูแอปเปิล ภูแอปเปิลนะครับตัวนี้
ไก่
อันนี้ดีแปลกๆว่านลูกไก่ห้าสิบบาทเอง
เฮ้ยมันมีชีวิตเหรอ
ไม่มี
ถ้าหัวใหญ่เจ็ด
อืม
แปลกมาก
แล้วมันจะโตแค่ไหนคะ
ถ่ายรูปไปหน่อยเดี๋ยว
ค่ะเหมือนใบเฟิร์น
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเฟิร์นนี่แหละ
มันมันสายคล้ายๆพวกเฟิร์นใช่ไหม
ใช่ เป็นต้นเฟิร์นนี่แหละ
มังกรดับเงินตัวนี้ ร้อยเดียว
ว่านลูกไก่โอ้ยเกิดมาไม่เคยเห็นนะ
ขอบคุณมากนะน้องขอบคุณครับ อากา แคตตัส อากาเว พวกตะบองเพชรอะไรพวกนี้ครับ ข้างในจะเป็นตะบองเพชรอ่าข้างนอกเนี่ยตะบองเพชร มีหลายแบบเลย
หลายสายพันธุ์
ใช่ อันนี้เอาไปแล้ว แต่พี่น้ำไม่ดูมันปล่อยมัน
เออ
แพงด้วยนะ
ของเขาทำไมสวย
เป็นจะบ้านเงินเนี่ย
ของเขาทำไมสวยอ่ะ
ก็ลองใส่ปุ๋ยเลยใส่เปลี่ยนกระถางมาหน่อย นี่หูต้นขนาดนี้ห้าร้อยเลยนะ เฮ้ยของเราไม่ต้นขนาดนี้หรอ
ไม่อ่ะของเราแก่นมันไม่อ้วนแบบเนี้ยว่ะ
ก็มาใส่ปุ๋ยมันหน่อยเลย ดูนะครับ ราคาส่งซื้อที่นี่
แม่คุณจ่ายยี่สิบบาท
ราคาส่งแล้วซื้อกันที่นี่นะ ตลาดสีชมพูหรือตลาดต้นไม้วัดพระเงินนะครับ ต้นไม้ชุดชนิดที่ขายปลีกแพงๆราคาส่งเริ่มจากตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ดาวเรืองฝรั่งเศส
สิบบาท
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 ดาวเรืองฝรั่งเศส
ใช่นะอ่ะใกล้ๆหน่อย ตรงป้ายอ่ะเออ
อืม
น้ำถ่ายไม่เป็น เราจะไปซื้อปุ๋ยที่ไหนอะ เออที่บัว อย่างนี้จะดีกว่ามั้ง เราซื้อกระถางนี้ไปใส่ดีกว่า
ไม่เอาอ่ะยุง
ไม่ไม่เกี่ยว สร้างก่อตรงนั้นขึ้นมาดีกว่า อันนี้บัวนะครับ
ต้นไม้
มีอันนี้เนี่ยดินเนี่ย
ไม้ประดับ
ถ้าไม้ประดับ
คือไม่ใส่ต้นชมพู่มะเหมี่ยว
อ๋อถ้าเป็นไม้ผลนะผมมีขายแต่ถ้าเป็นจะเป็นไม้ดอกไม้ดอกอะไรพวกเนี้ยไม่มี
อ่าเอาเลยเลยเอาเลยเลย คือใบเดี๋ยวนะ โอ้โหอันนี้ก็ ต้นใหญ่ๆนะเลยนะ นี่ต้นอะไรนะต้นสนนะ อันนี้เขาเรียกสนอะไรอะน้อง แล้วก็เอาดินไปด้วยดีกว่ามีดินด้วย ร้านนี้ขายดินด้วยนะครับ ก็ซื้อน้องไว้ก่อนจ่ายตังค์แล้วค่อยไปเอาดินมา อันนี้ใส่พวกต้นมะม่วงอะไรได้
สำหรับไม้ผลใช่ก็คือวิธีใส่พวกนี้ก็คือเราจะใส่ใส่ช่วงก่อนออกดอก
ถ่ายได้นะถ่ายได้ลง YouTube นะ
ใช่ได้ ใส่ช่วงก่อนออกดอกทีนึงบำรุงต้นให้เขาแข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วพอเขากำลังออกดอกอะไรเงี้ยเราให้ติดผลก่อนแล้วค่อยใส่เนี้ยบำรุง
อ่า
อ๋อเราไปใส่ได้
อีกที
จุ่มอ๋อแล้วอันนี้ดินถุงอะไร
เลยเพราะว่า
อันนี้ใบก้ามปูครับเอ้ยไม่ใช่อามีอันนี้มูลไส้เดือนมูลไส้เดือนแปดถุงร้อยแล้วก็มีใบก้ามปูเจ็ดถุง
ใบ อ่าหมดเส้นนะ อ๋อเอาแปดถุงร้อยแล้วก็ก้ามปูเจ็ดถุงนะ
ใช่ครับแล้วก็มีดินล้วนดินขุยไผ่
สองร้อย
อันนี้จะเป็นดินล้วน
คือจะไปใส่พวกไอ้ต้นกุมารดำอะไรพวกเนี้ยเราต้องใช้ตัวไหนดี
อ๋อถ้าพวกกุมารดำ
คือคือพี่จะเปลี่ยนจากกระเทียงกระถางเล็กเป็นกระถางใหญ่ต้นไม่ใหญ่
พวกตระกูลฟิโลใช่ไหม อ๋อถ้างั้นก็ใช้เป็นพวกใบก้ามปูผสมมะพร้าวสับ
อ๋ออย่างนั้นดีกว่าใช่ปะ
ใช่ถ้าพวกไม้ผลไม้ใหญ่นี่ก็น่าเป็นดิน
อ๋องั้นงั้นพี่เอาใบก้ามปู
ก้ามปูใช่ไหม
ก้ามปูผสมแล้วก็มีมะพร้าวสับด้วยมีใช่ปะ
มะพร้าวสับหมดครับ
เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวหาพี่หาซื้อเอาอันนั้นมาก่อนเจ็ดถุงร้อย
ได้ครับพี่
อ่าโอเค
อ่ะแล้วแล้วถ้าถ้าพวกผักอะค่ะใช้ดินอะไร
ผัก เป็นผักสวนครัวประเภทไหนครับพี่เป็นผักแบบอายุสั้นหรือว่าเป็นพริกมะนาวมะกรูด
ผักบุ้งจีนอะไรผักบุ้งจีนอะไรวะเนี่ย
พริกมะนาวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเป็นพวกไอ้
นี่ถามน้องอะไรน้องเขาจะรู้
พวกพริกมะนาวมะกรูดที่มันแบบว่าเลี้ยงกันนานๆอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ใช้เป็นดินก้ามปูผสมกับดินล้วน
อ่า
อ๋องั้นเอาดินดินล้วนไปด้วยไปหน่อยไปไปชุดหนึ่งร้อยนึงอ่ะ
แล้วถ้าผักอะคะ
ถ้าผักอายุสั้นๆอะไรพวกเนี้ยก็ใช้เป็นในพวกมูลไส้เดือนปลูก
ผักบุ้งอะไรเงี้ย
อ๋อพี่น้ำปลูก
มูลไส้เดือน
พี่น้ำปลูกอะไรก็จะตายหมดนะครับ มันก็เลยต้องถามน้องเขา ปลูกอะไรตายห่าหมด อ่ะเอาเนี่ยเจ็ดแล้วก็อันนี้อันนี้กี่กี่ถุงร้อยนะ
อ่าถ้าเป็นดินล้วนแปดถุงร้อย
อันนี้แปดถุงร้อยถูกนะ
เออ
ถ้าปูเจ็ดถุงร้อย
อ่าเจ็ดถุงร้อยอันนี้
ได้ครับพี่
สองร้อยแล้วก็ปุ๋ย
อ่าผลมาสองอัน
ได้ครับพี่
ใบพี่เหลือสรุปซื้อดินที่ร้านน้องก็เจ็ดถุงร้อยแปดถุงร้อย
เดี๋ยวเอารถมาเอา
ก็ถือว่าถูกแล้ว
พร้อมแป๊บนึงนะครับ
แล้วก็ซื้อปุ๋ยบำรุงไม้ผลขวดละยี่สิบห้ามีอะไรก็ถามได้นะครับใครมาซื้อต้นไม้ไปเลี้ยงเนี่ย
เขาจะแนะนำให้เลย
เขาก็จะแนะนำให้ทุกร้านแหละ
ปลูกมะกรูดมะกรูดอย่างใต้ห่าเลย
<laughs> คือไม่ใส่ใจไหมตอนนั้นน้ำมันท่วมกระถาง นะเดี๋ยวเราไปดูต่อ โอ้ยอันนี้สับปะรดสี ต้นละร้อยยี่สิบสับปะรดสีนะครับ อันนี้เป็นสับปะรดสี ถ้าสับปะรดสีต้นเล็กก็ยี่สิบบาท โอ้อันนี้สับปะรดสับปะรดหมดเลย เป็นสับปะรดสีหมดเลยนะครับ สับปะรดสี
สวยนะ
ยี่สิบบาทเรามาเลี้ยงแล้วมันจะโตขนาดนี้
ทาง
ถ้าอันนี้ร้อยยี่สิบแล้ว
โอไอโอ
สับปะรดสีเจ็ดสิบ
ไอโอห้าบาท สับปะรดสีเหมือนกัน
เริ่มต้นห้าบาท น้ำเอาสับปะรดสีไปลองไหม เนี่ย <laughs> ซื้อสองต้นสวยๆหรือเอาต้นใหญ่เลย
ปลูกในไหนใส่กระถางเหรอ
ก็ในกระถางนั่นแหละ ให้พี่น้ำเล็งสับปะรดสีนะครับ นี่มันมีสีอย่างงี้ด้วยนะ
ถ้าต้นละร้อยยี่อ่ะ เอาเหรอ
เอาไปรถมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่า เราเล็งไว้เฉยกันแล้วกัน เดี๋ยวเดินถ่ายครบกัน เราซื้อต้นไม้ร้านพี่เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินมาเอา เอ้ยไม่ใช่ เราจะขับรถมาเอา อัสดางอันนี้
เฟิร์นไง
กุหลาบพันปีนี่ครับ นี่ เจอแล้วต้นกุหลาบพันปีนี่ กุหลาบพันปี
พันธุ์แปลกๆนะ
ร้อยยี่สิบบาทเอง
เราไม่เคยเห็นอะ
ไซใบสักนะครับร้อยเดียว โอ้โห นี่น่าไปเลี้ยง คาโลโซ่ครับ ยางอินเดียอินเดียด่าง
อืมยางอินเดีย
นะครับ อันนี้แบบที่มันขึ้นโดดโดดโดดแท่งๆขึ้นมาใหญ่ๆใช่ป่ะ อ๋อ ยางอินเดียด่าง ไม่แพงเลยเนี่ยหกสิบบาท
โลดากอน
แล้วก็หินอ่อนนะครับ บอตตัน ใบมะขาม ใบเฟิร์น ขนนกนะครับ เห็นเห็นเลยเนี่ย
เฟิร์นขนนกสี่สิ
เอาละครับ มา ได้อะไรมาบ้าง วันนี้ต้นอะไรบ้าง
อะไรอะรวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้านะครับ
แล้วก็อะไรนะ
อันนี้มียันจอบเสียมมาเขาบอกให้
อ่ะ
มาที่นี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาที่นี่เนี่ย มาดูดูหน้าพ่อค้าไว้
ดีดี รอรอพระรอ
อืม ไม่ใช่ต้นไม้เดียว มีอุปกรณ์ทำการเกษตรครบ
เออเยี่ยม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 
<laughs> ช่วยกันทำมาหากินนะ
โอ้
มีครบ
เอามียันชุดไทยอ่ะ
ก็ได้อะไรรวยล้นฟ้ากุมารอะไรนะ
โอ้ยลืมแล้วพอออกจากร้านก็ลืมทันทีเลย
นะ มาที่นี่จบนะครับ ตลาดสีชมพู เขาชื่อตลาดสีชมพูหรือว่าตลาด
ตลาดต้นไม้วัดพระเงินค่ะซอยวัดพระเงิน
ใช่
เข้ามาด้านในก็จะมีหลายตอกซอกซอยมีหลายร้าน
โอ้โห มีหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะ
อ่า แล้วก็สายพันธุ์แปลกๆบางทีเราไม่เคยเห็นก็มาเห็นที่นี่เลย
ใช่
เยอะมากสำหรับ คลิปนี้ก็แนะนำ ออกนอกสถานที่แนะนำอ่าพันธุ์ต้นไม้กันบ้างนะคนเอาใจคนรักต้นไม้ ใครอยู่เขตนี้ก็แวะเข้ามาดูได้เลย
นะครับผม ตลาดขายส่งต้นไม้นะครับ แพงๆนะครับ
ซอยวัดพระเงินค่ะ
ที่อื่นที่ราคาแพงๆอ่ะ มันเริ่มต้นแค่สิบบาทยี่สิบบาทเอง
โหห้าบาทไงอืมไอสับปะรดสียังห้าบาท
ห้าบาท ตลาดขายส่งต้นไม้ขายเริ่มต้นห้าบาท
ใช่
ลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม
โอเคเจอกันใหม่คลิป
ใครที่อยากมาดูมาดูมันกว้างมาก เราถ่ายทั้งหมดก็ไม่ได้ ยาวเกินเป็นชั่วโมงไม่จบ
ใช่
ตามพิกัดมาเลยครับ ตลาดสีชมพูหรือตลาดขายส่งต้นไม้เพราะงั้นถ้าเราพูดผิดว่าตรงตลาดสีชมพูก็อย่าไปใส่ใจนะ ให้ตั้งมาตลาดพิกัดว่าตลาดขายส่งต้นไม้ซอยวัดพระเงิน
ต้นไม้ อ่า
แค่นี้แหละลาก่อน เดี๋ยวไปอาทิตย์นี้ชมต้นไม้ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าไปไหนค่อยว่ากันอีกทีครับผม สวัสดีครับ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย